อันนี้ก็เป็นห้องเรียนฟินลี่นะคะ
Ja.
เสร็จแล้วไก่สะเต๊ะ
อาคิริว
พาคีริวก็หัวเราะอ่ะกินกิน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเตรียมอาหารวันเกิดฟินลี่กันต่อนะคะ จากที่ทำไว้เมื่อวานก็หมักไก่สะเต๊ะแล้วโอ้ยเลอะอะไร
ใช้ปาก
ก็ไก่สะเต๊ะที่หมักเอาไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอามาเสียบไม้กัน ฟิลลี่ใส่ไอ้นี่ดีกว่า ผ้ากันเปื้อนไหมจะได้ไม่เปื้อน ไม่งั้นเดี๋ยวเปื้อนนะ เอามือขึ้นก่อน เดี๋ยวหมอมีใส่เดี๋ยวชุดเปื้อน โอเค ชุดจะได้ไม่เปื้อนนะคะคุณเชฟ
ใช้
โอเค
ก็ปิด
อ่าฮะ ก็ปิด คราวนี้จะได้ ชุดไม่เปื้อน โอเค เดี๋ยวเรามาเสียบไก่สะเต๊ะกัน ฟิลลี่จะช่วยหมอมีเสียบไก่สะเต๊ะไหม โอเค ก่อนอื่นนี่ ไปซื้อไม้มาแล้ว 50 ไม้ 1 ยูโรนะคะ ก็ประมาณ 40 บาท 50 ไม้ 50 ไม้ 40 บาท ตกไม้ละอันเกือบบาท ใส่ถุงมือก่อน นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ทำไก่สะเต๊ะ ทำอะไรสะเต๊ะเนี่ย ไม่เคยทำสะเต๊ะมาก่อน แต่ว่าชิมแล้วเมื่อวานก็โอเค สะเต๊ะเราก็ ย่างในกระทะนะคะ ไม่ได้ใส่ไหมถุงมือ
ใส่
ใส่ไหม โอเค เอามาไม่ใส่หนึ่งอัน วิจะได้กล้าจับอ่ะ ข้างนี้ค่ะ มันใหญ่มากเลย อ้ามือ อ้ามือ เออ ไม่ใช่ อันนี้เอาอ่ะ เอาใหม่ อ้ามือ แบมือ ไม่ใช่อ้ามือ โอเค ใส่ให้นิ้วตรงค่ะ ใส่ให้นิ้วมันตรง อ่ะ เอานิ้วนางมาตรงนี้ อ่ะ ไว้ อ้า เอ้ย แบ แบบนี้นี่ โอเค อ่ะ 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 โอเค โอเค นี่ ไก่สเต๊ะ ที่เราหมักเอาไว้เมื่อวานนะคะ ก็ เดี๋ยวจะมาเสียบไม้กันเฮ้ยช่วยเสียบไม้ไหม
ไม่
เอาไม่ช่วยเหรอ แล้วจะช่วยหมามีทำอะไรอ่ะ ฮะ ไม่ช่วยเสียบไม้แล้วจะช่วยทำอะไรอ่ะ เอาเละ
ไก่สเต๊ะ
ไก่สเต๊ะเคยกินไหม
ไม่
ไม่เคยเนาะ ใช่ ฟิลลี่ไม่เคยกินเลย แล้วฟิลลี่ใส่ถุงมือแต่ไม่ทำหรอ
แต่ไม่ทำ
เอาทำไมอ่ะ ทำไมไม่ช่วยอ่ะ กลัวเปื้อนเหรอ
กลัวเพื่อน
โอเค โอ้โห งานประณีตนะเนี่ยอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ นี่ค่ะทาดา นี่โอเคอยู่นะหน้าตา แต่ว่ามันเปื้อน เอาใหม่ ทำยังไงจะไม่เปื้อน มันก็ต้องเปื้อนหรือเปล่า นี่ โอ้โห เหลืองใช่ แล้วอันนี้นะติดเคาน์เตอร์นี่ต้องใช้น้ำยาเช็ดอย่างเดียวเลยอะเมื่อวานเช็ดไม่ออก
เช็ดออก
ออกเหรอ ฟิลิปว่าออกเหรอ
ไม่ว่าออก
โอเค เอาใหม่ หม่ามีจะไม่ให้มือนี้เปื้อน ฟิลลี่อยากกินไหมไก่สเต๊ะ
มามีมีถุงมือจะได้ไม่เปื้อน
ใช่
ถุงมือเปื้อนได้
อ๋อ อันนี้นะคะ พอดีเลย โอเคอยู่หน้าตาของเรา
เยอะๆนะ
อะไรเยอะๆอาจจะกินเยอะๆอ่ะ
จะกินเยอะๆทำเยอะๆได้ไหม
ก็นี่ไง อันนี้ก็หลายสิบไม้อยู่นะ ก็เยอะอยู่นะ
เยอะๆนี้
เกินมามีเป็น50ไม้เลย เพราะว่าแขกมา12คนผู้ใหญ่
อี
6เด็ก
กก็เสร็จแล้ว
อ่าฮะ ฟิลลี่ตื่นเต้นไหมคะวันเกิดฟิลลี่ ฟิลลี่ครบกี่ขวบนะ กี่ขวบ ฟิลลี่จะเป็นกี่ขวบ พูดได้ไหมว่ากี่ขวบ
Three.
3 เย
มาไม่ใหญ่มาก
้ โอ้โหแล้วนี่กว่าจะเสร็จเนี่ย ไม่ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่หรอเนี่ย รู้สึกว่ามันเป็นงานประณีตอะ
ตาดีทำหมูไก่ไม่ได้
อะไรนะ
มาไม่ทำ
ทำไมชิ้นนี้มันใหญ่ เกิดอะไรขึ้น ฮะ เอาชิ้นนี้มันหม่ามีไม่ได้หั่นเหรอ ใครได้กินชิ้นนี้ไปเนี่ยอิ่มเลย คือน่าจะเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวต้องมีห่อปอเปี๊ยะอีกอ่ะ ห่อปอเปี๊ยะเพิ่มอีก
ทำอะไรอยู่วะ
ก็เสียบไม้ไง อุ๊ยตายละ กว่าจะเสร็จไม้หนึ่งมันใช้เวลานานมากเลยอะทุกคน
ทุกคน
ทุกคน
ทุกคนทำไมพูดทุกคน
กว่าจะเสร็จก็ทุกคนที่เขาดูอยู่อ่ะ กว่าจะเสร็จงานนี้ก็คงเช้าอะค่ะ
โอเคอย่างนี้แหละ
เอาอย่างนี้เหรอ
เขาทำอย่างนี้แหละ
เออเขาทำอย่างนี้แหละอ่ะ
หอบสลาลงนิดเดียว
เออโซลา
ไม่เป็นไร
อือฮึ
ตอนที่ทำอะไรในออฟฟิศ
Daddy ก็ทำงานวันนี้ Daddy busy อะค่ะ
ตอนที่พี่ ทำงาน
อ๋อ อืม
Ich habe die Handtuch.
Cause they all there โอ๊ยตายละ พรุ่งนี้จะเสร็จไหมเนี่ย
Seht.
เสร็จเหรอ ฟิลลี่ว่าเสร็จเหรอ ให้กำลังใจหม่ามีตลอดเลยนะฟิลลี่อะ
สวย
อะไรนะคะ
สวยมันสวย
หม่ามีสวยเหรอ หม่ามีแต่งหน้าสวยใช่ไหม
ฟิลลี่มีเชฟ
มีอะไรนะ
ฟิลลี่มีเชฟ
มีเชฟ ฟิลลี่มีชุดเชฟให้เปื้อน
ฟิลลี่มีชุด เชฟ
ฟิลลี่มีชุดเชฟ เดี๋ยวมันเหลืองไม่ออก
เหลืองไม่ออก
ใช่ มันติดเคาน์เตอร์แล้วมันไม่ออก ฟิลลี่
อะไร
วันอ๋อ ลืมบอกที่เห็นแต่งหน้าวันนี้นะคะ อย่าตกใจว่าอุ๊ยวันนี้ทำกับข้าวแต่งหน้าด้วย เพราะว่าวันนี้เราไปปฐมนิเทศที่โรงเรียนฟิลลี่มา ก็ไปให้คุณครูเขาบอกว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้าง เราต้องเข้ากี่โมงออกกี่โมง เพราะว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยเข้าเรียนออกเรียนไม่เท่ากัน นะคะ วันนี้ก็เลยสวยเป็นพิเศษ ไปโรงเรียนฟิลลี่มา
Genau, die Mama kann auch nach oben gehen.
ไป ไปไปไป ไปฟิลลี่ขึ้นไป
Oben gucken, was wir da
So do we have to take off the shoe? โอเค ไป ขึ้นไป ไป Ooh, so cute here.
12:30 Uhr.
อันนี้ก็เป็นห้องเรียนฟิลลี่นะคะ นี่เป็นห้องเรียนฟิลลี่น่ารักมากเลย วันนี้เรามาปฐมนิเทศกันนะคะ ฟิลลี่ชอบไหมห้องเรียนฟิลลี่อันนี้ ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ ครัวเหมือนฟิลลี่เลยนะ
อันนี้อะไรอ่ะ
จานไง
จานของเบบี้
ใช่
ไข่
ฮะเหมือนของฟิลลี่เลยไหมครัว ฮะ
Auch schön, gell?
เอ๊ะไปละ ว้าว This is supermarket.
Und
ชัวเอาชี
Willst du noch mal rein? Hm? Ja? Mal kurz, okay? Okay, komm.
<laughs>
Und hüpfen.
Hüpfen, ja, kannst du hüpfen? Kannst du das?
So,
Zeig mal.
Auf, komm.
Ne, und das sind einige von den Magneten, was wir hier haben, wenn die Kinder so ein bisschen traurig sind, dann
Ja.
hier rein. Ne?
Ja.
Das
Funktioniert dann immer, ne?
Das funktioniert immer, ja,
Wir waren ja schon drinnen, Maria.
Ja, genau. Sie wollten nochmal reinspringen und zeigen.
Ja, das hat schon ihren Spaß gehabt.
Ja.
พอแล้วดีกว่า
อะไรอะพอยังไม่เสร็จเลย เราต้องทำให้มันเสร็จ
นี่อะไรอ่ะ
ฮะ
เสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จนี่ยังไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ยหมอมียังทำไม่ได้ถึงครึ่งเลยเนี่ย
ถึงครึ่งแล้ว
ยัง
อันนี้กับอันนี้เสร็จแล้วเหรอ
ไม่ช่วยแล้วยัง ฮะ จะเสร็จตรงไหนมันยังไม่เสร็จเลยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนะคะก็
ฟิลี่แรปกระเชงคือ mini heart ให้มามี
wrap แล้วเหรอ wrap ตอนไหนอะ
แรป กับ daddy
เมื่อไหร่อะ wrap เมื่อไหร่คะ เมื่อกี้เหรอตอนหมามีไปซูเปอร์มาร์เก็ตเหรอหรือว่าตอนไหน
ตอนมามีไปซูเปอร์มาร์เก็ต
เหรอ อืม เหรอแล้วรู้ไหมว่าของขวัญเป็นอะไร ฟิลลี่เห็น Geschenke ไหม
เห็น
เป็นอะไรอ่ะ
เป็น mini heart
จริงเหรอ Geschenke เป็น mini heart เหรอ
เพราะว่ามามีจับ ก็เลย
ใช่เลอะหมดแล้วเนี่ย
เยอะมุน
นี่นะคะ เสร็จแล้วไก่สะเต๊ะ นี่ น่ากินไหมคะ
น่า
แล้วก็ เดี๋ยวจะต้องไปทำกับข้าว สำหรับดินเนอร์วันนี้นี่ทุ่มหนึ่งแล้วยังไม่ได้เริ่มทำกับข้าวเลย แล้วก็ ทำกับข้าวเสร็จก็ต้องมาห่อปอเปี๊ยะต่อถ้ามีเวลานะ ต้องส่งฟิลลี่เข้านอนก่อนโอ้ยคืนนี้ยาว โอเค เดี๋ยวไปทำกับข้าวก่อนนะคะ กับข้าววันนี้ก็เน้นง่ายๆ แล้วก็รวดเร็วนะคะ เพราะว่า <laughs> ทำไม่ทันแล้ว ก็มี ผัดวุ้นเส้น เอามาจากไส้สปริงโรลนะคะ แล้วก็ มี พะโล้หมูฮ้องนั่นแหละ ที่ทำไว้ตั้งแต่คราวที่แล้ว แล้วก็ freeze เอาไว้ แล้วก็ปีกไก่ทอดนะคะ หมักเมื่อกี้ พอละ ทอดให้ฟิลลี่นิดเดียวพอ ในส่วนของกับข้าววันนี้นะคะ ไม่หวือหวา เน้นรวดเร็ว ทำอะไร ไปกินข้าว
ไม่ไม่ไม่
ไปไม่กินใช่ไหม
Okay, dann ist der Papa dann nicht.
โอ้เดี๋ยวมามีกินกับ daddy นะ โอเค
Ah. Ja, komm her.
<laughs> ไปแล้ว
Komm her. Ah,
Smiley Smiley.
Auf.
คือหมูฮ้องสุดยอดมาก และที่สุดยอดกว่านั้นก็คือเลาะเนื้อแดงให้สามีดิฉันกิน หนังอย่างเดียวล้วนๆ อันนี้คือสุดยอดมาก และน้ำจิ้มคือ กินด้วยกันละที่สุดอ่ะ ฟินมาก ฟินฟินไหม ฟินไหม ฟินไหม ฮะ สามีก็โปรดมากนะคะ แต่ว่าเฉพาะเนื้อแดงเนาะ
Nein. Soll ich's nochmal sagen? Der dreckige Lappe.
Daddy พูดว่าอะไร
Die dreckige Lappe.
<laughs> Der dreckige Lappe.
Dreckige Lampe.
Nicht Lampe, Lappe.
กินข้าวก่อนกลืนก่อน กลืนก่อนค่อยพูดฟิลลี่ ต้องกลืนก่อน
Dreckiger Lappen, ne?
กลืนก่อนแล้วค่อยพูด โอเค
Und auf Hessisch dreckige Lappe.
Daddy พูดว่าอะไรนะ
Dreckige Lappe.
Ja, genau.
Oh no.
<laughs> Und jetzt musst du noch davor sagen, der dreckige Lappe.
Thank
Der dreckige Lappe.
Genau, mein Schatz, hast du sehr gut gesagt.
ว้าว สอนมามีบ้างสิพูดว่า
Hm?
What does it mean?
The dirty
<laughs>
clothes, but it's really slang. The real word is der dreckige Lappen.
The Taken Lepen
Der dreckige Lappen.
อะไรนะ
And she's der dreckige Lappen.
The Taken
And she said it in slang,
Lepen อ่าฮะ
in dialect, and it's der dreckige Lappe.
ไหนฟิลลี่ The Taken Lepen
Der dreckige Lappe.
Der dreckige Lappe, danke dir.
<laughs> Ja.
แปลว่าผ้าขี้ริ้วค่ะ The Taken Lepen <laughs> ไหนพูดผ้าขี้ริ้ว
Achilles.
ใช่ผ้าขี้ริ้วอ๋ออิ่มหรือยังคะ
Achilles, der dreckige Lappe?
อย่าผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้วก็หัวเราะอ่ะกินกิน
Achilles sounds so sweet. It sounds like a
But it's easy than the
Mama, komplett.
Dreckige Lappe.
Der dreckige Lappe, ne?
Dreckige Lappe ist Lust.
Mm.
เหนื่อย กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเก็บล้าง วันนี้คงไม่ได้ทำต่อแล้วห่อปอเปี๊ยะอะไรยกไปพรุ่งนี้วันเกิด เดี๋ยวพอเที่ยงคืนก็จะเป็นวันเกิดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะอาบน้ำรอนั่งสวยๆ รอสามีเซอร์ไพรส์ดีกว่าไม่ทำแล้วห่อปอปงปอเปี๊ยะ <laughs> ทุกอย่างยกยอดไปพรุ่งนี้ค่ะ งั้นวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นตอนใหม่นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ